เรื่องของทราบหรือยังคะท่านผู้ชมว่าผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ค่ะ หากว่าเจ็บป่วยใช้สิทธิ์บัตรทองรักษาพยาบาลได้แล้ว จะเป็นเช่นไรไปติดตามชมกันค่ะ ผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ของสำนักงานประกันสังคม ที่จ่ายเงินสมทบเข้าประกันสังคมอย่างต่อเนื่อง หากเจ็บป่วยค่ะ สามารถใช้สิทธิ์การรักษาเดิมที่มีอยู่แล้ว เช่นหากได้รับสิทธิ์เบิกจ่ายตรงจากกรมบัญชีกลาง หรือว่ามีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าสิทธิบัตรทองจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าสปสช ก็ยังคงได้รับสิทธินั้นๆได้ตามปกติค่ะ โดยมีวิธีใช้สิทธิ์เข้ารับบริการคือ หนึ่ง ค่ะ ติดต่อที่หน่วยบริการปฐมภูมิ หน่วยบริการประจำของผู้มีสิทธิ์บัตรทอง กรณีเกินศักยภาพจะส่งตัวไปหน่วยบริการที่รับส่งค่ะ สอง ค่ะ แจ้งความจำนงใช้สิทธิ์บัตรทองก่อนรับบริการ และ สาม ค่ะ แสดงบัตรประจำตัวประชาชนด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมี สี่ วิธีในการเช็คสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลทำด้วยง่ายๆได้ตนเองดังต่อไปนี้ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมี สี่ วิธีเช็คสิทธิ์รักษาพยาบาลที่ทำได้ง่ายๆด้วยตนเองดังนี้ค่ะ หนึ่ง คือโทรสายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ กด สอง ค่ะ สอง ไปที่เว็บไซต์ สปสช ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เมนูสำหรับประชาชนค่ะ เลือกตรวจสอบสิทธิ์หลักประกันสุขภาพได้ที่ อีเซอร์วิส ดอท เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ และสุดท้ายค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน สปสช และเลือกเมนูตรวจสอบสิทธิ์ได้ตนเองได้เลยค่ะ